สับปาก hwanjeab
เดี๋ยวก่อนสิใจเย็นๆใจเย็นๆอ้าว ลงมาเลยอ่ะ อ้าวไม่เห็นมันเดินล่ะน้อง หยอดไปแล้ว เอามันไม่คืนฉันด้วยอ่ะ เอาเหรียญฉันมา
เอาเหรียญฉันมา
เราไปซื้อชานมไข่มุกกินกันมาคุณผู้ชมเพราะตอนนี้เน็ตไอดอลเขาต้องกินชานมไข่มุกนะเซ็นทรัลลาดพร้าวเป็นอะไรที่แบบคนเยอะตลอดเวลาเลยอ่ะสมัยก่อนหวานทำงานห้างคนก็เยอะแบบนี้นะตอนนี้ไม่ได้ทำงานห้างแล้วกลับมาก็เยอะเหมือนเดิม
คือทั้งทั้งชาทั้งไอติมในถ้วยเดียวกัน
อืม ก็ให้มันอ้วนกันไปเลยข้างหนึ่งตายเป็นตายค่ะบอกแล้วเรื่องการกินเราไม่ต้องห่วง
ตายเป็นตายค่ะ
ชานมไข่มุกหลังร้านก็มีนะแต่จะเป็นไข่มุกประเภทแบบ เหมือนสาคูอ่ะเข้าใจปะเดี๋ยวเคี้ยวไปแล้วกรุบๆตรงกลางเหมือนแบบมีสาคูเหมือนมีเม็ดนะ แต่ก็โอเคกินได้อร่อย ไปฉี่มาตัวเบาเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ พอฉี่เสร็จปุ๊บกระเพาะเราก็เริ่มว่าเราก็จะกินเข้าไปต่อกินต่อไม่รอแล้วนะ มานานมาห้างทีต้องกินกินไปเถอะไม่ต้องคิดมากคิดมากเดี๋ยวเครียดเดี๋ยวก็ตายแล้วพรุ่งนี้ลงไปลงไปนรกแล้วยมบาลถามว่าเคยกินยานมไข่มุกหรือเปล่าเดี๋ยวบอกไม่เคยกินเชิญ
โสด
ตายแล้วคนเยอะมาก วันนี้คนเยอะสุดๆไปเลยค่ะวันนี้
สวัสดีค่ะ
อ้าว
คุณ hwanjeab อุ้ยทำไมสวยขึ้นนะคะเนี่ยพอดีว่าเรามีงานค่ะ
วันนี้ อ๋อ
อยากเรียนเชิญเข้ามาที่กิจกรรมของเราเชิญเข้าไปทดลองในส่วนของทรีทเมนต์นวัตกรรมใหม่ที่เป็น
อ๋อค่ะ
แอล พี จี ของเรา
ลองฟรีหรือเปล่าคะ
ฟรีค่ะไม่เสียค่าใช้จ่าย
อุ้ยตายแล้ว ของฟรีกับคุณผู้ชมดิฉันชอบ
<laughs> เชิญเลยค่ะ
มันคืออะไรคะ
จะเป็นนวัตกรรมในช่วยในส่วนของการช่วยลิฟต์ยกกระชับใบหน้านะคะทำให้รูขุมขนเราเล็กลง ซึ่งอันนี้ไม่จำเป็นจะต้องลบเครื่องสำอางนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณ
อืม
hwanjeab test แล้วเนี่ย
คือเข้ามาสวยไม่ใช่ออกไปหน้าปวกไม่ใช่ใช่ไหมคะ
อ๋อไม่ค่ะ สวยกว่าเดิม
อ๋อก็คือสวยกว่าเดิมเลยถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ ยังไงเรียนเชิญ test ได้เลยนะคะ
เอ้ายังไม่ทำไม่ได้กินข้าวเลยค่ะคุณผู้ชมยังไม่ได้ไปทำภารกิจอะไรเลยค่ะดิฉันว่าจะทำสวยก่อนแล้วกันเนาะ
อ่า สวยก่อนค่ะ <laughs> ทำสวยก่อนน้องนุ่มนิ่ม
รอแป๊บหนึ่ง อ้าวตาย
บริการเลยค่ะ
ตายแล้วชื่อน้องนุ่มนิ่ม
น้องนุ่มนิ่มค่ะ
ค่ะ
คิดว่าไงคะ
สวยออกไปเลยค่ะ เลิศมากค่ะ
ทำเสร็จแล้วหน้าเรียววีขึ้นอีกค่ะกระชับ
น่าจะเป็นตัววิ่งเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อย่างนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่
อ่ะเริ่มเริ่มเริ่มเลยไม่ต้องรอช้าเลยค่ะมันเป็นไฟหรือไฟฟ้าหรืออะไรคะ
เริ่มเลยนะคะ
อันนี้จะเป็นการใช้พลังงานกล Endermology ค่ะ
พลังงานกรน
ใช่ค่ะ
กรนเหมือนเรานอนกรน อย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ใช่ค่ะ
อันนี้จะเป็น
ยังไงอะ
endermology ค่ะ ก็คือเน้นในเรื่องของการกระตุ้นเซลล์ภายในเซลล์ในผิวหน้าของเราทำหลายๆครั้งก็จะได้นะคะ
โอ๊ย คืออะไรคะเนี่ย โอ้ตายแล้ว รู้สึกเลยค่ะว่าเราจะขึ้นแล้วตอนนี้
มันโอเคมากใช่ไหมคะ
ย้ำเลยค่ะย้ำเลยย้ำเลยดีมากฉันชอบมากแบบนี้แต่หวานชอบตรงไหนรู้ป่ะ หวานว่ามันดีตรงที่มันไม่มีไฟมาแปะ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 กับผิวว่า
อ๋อใช่ค่ะ
อันนี้มันเหมือนแบบมีคนมานวด
ไม่มีความเจ็บใช่ไหมคะ
ใช่
เราสามารถเลือกจุดที่จะรับบริการได้
ตรงเนี้ยเยอะแก้มเยอะแบบ baby fat เนี่ยแก่จะตายแล้วยังไม่ออกจากร่างกายไปเลยอะค่ะไม่เข้าใจ
แก้ม เราสามารถที่จะเก็บ fat นะคะ ในส่วนของโปรแกรมเนี่ยสามารถที่จะสลาย fat ได้ด้วย
ไม่ก็แสดงว่าเราไม่ต้องฉีดแล้วหรอ
ถูกต้องค่ะ
นวัตกรรมที่แบบฉีดสลาย fat หยุดจบ
ใช่ค่ะอันนี้เป็นทางเลือกใหม่
โอ้ยดีจังเลยอะไม่เลยอย่างเงี้ยเราซื้อเครื่องเนี้ยกลับบ้านได้ไหม
จริงๆ อันนี้ต้องสงวนลิขสิทธิ์นิดนึงค่ะ เฉพาะ Slim Concept เท่านั้น
อ๋อ พี่นุ่มนิ่มยกเลยค่ะยกยกไปเลยพี่นุ่มนิ่มยกขึ้นอีกยกยกโอ้
<chuckles> ดีค่ะ ดีเลยค่ะ
ยตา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 ย โอ้ยเหมือนมีคนมานวดหน้า
อันนี้เป็นการกระตุ้นคอลลาเจนชั้นลึก ซึ่งตัวนี้จะทำให้คอลลาเจนของเราเนี่ยกับอิลาสตินใบหน้าเราเนี่ยกลับมาทำงาน แล้วก็ทำให้ความยืดหยุ่นของผิวหน้าเราดียิ่งขึ้นนะคะ เหมือนเป็นการได้ออกกำลังกายกล้ามเนื้อของใบหน้าของเรา
ตอนทำเสร็จแล้วว่า แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันถ้ามันขึ้นเลยดิฉันเอาเลย
ได้ค่ะ ยินดีค่ะ
โอ้โห มันไม่มีรูด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
โอ้โหดูปากคุณผู้ชมคะช่วยโฟกัสปากดิฉันนะคะโอ้ย โอ้ยตายแล้วปากสั่นไปหมดแล้วค่ะคุณผู้ชม มาแล้วดูสิไม่มีรอยรูไม่มีรอยเขียวไม่มีอะไรอย่างเงี้ยเลิศมาก
ผิวละเอียดเลยค่ะ
โอ้โหเครื่องมันกระแทกเข้าไปแบบ ผิวหนังชั้นในเลยค่ะตอนนี้นะคะคุณผู้ชมสังเกตข้างนี้ดีๆตรงนี้มันเหมือนมันอึดขึ้นไปหมดเลย เนี่ยข้างนี้มันอึดขึ้นไปเลยแต่ข้างนี้
บริเวณฝั่งนี้ก็จะคล้อยกว่า
ยังมีอยู่ตรงนี้เลย
ใช่ค่ะยังมีไขมันอยู่บริเวณนี้
แต่ข้างนี้ดูดิมันขึ้นสั่นเลยอ่ะ ตรงนี้คือดีมากนี่คือครั้งเดียวเองนะคะคุณผู้ชมสิบห้านาทีเองเลิศมากพี่นุ่มนิ่มต่อค่ะ <laughs> นุ่มนิ่มคะอย่าหยุดค่ะนุ่มนิ่ม
ไม่ต้องกังวลใจนะคะว่าอ่าวันนี้หน้ายกกระชับแล้ว แล้วพรุ่งนี้จะกลับลงมาเหมือนเหมือนเดิมไหมไม่เป็นนะคะ เพราะว่าคือในเรื่องของการลดหรือว่าการ firm กระชับจะทำให้หน้าลูกค้าเนี่ยสวยได้ถาวรค่ะ
เอ้าคุณหวาน
พี่อ้อมสวัสด
ทำไมีมาเราไม่บอก
ไม่ใช่หวานกล่าวว่าวันนี้หวานถ่ายรายการแล้วหวานจะเดินไปช้อปปิ้งพวกเครื่องสำอางนี่เจอพี่คนนี้ลากเข้ามาเลยลองฟรีหรือเปล่าคะ
ลากเข้ามาเลย
แล้วให้มาลองทำอันนี้หวานก็เลยบอกโปรดิวเซอร์ว่ากูไม่ไปแล้วนะเครื่องสำอางกูอยู่ตรงนี้แหละ
เป็นยังไงเป็นยังไงบ้าง
โอเค perfect มากคือมันไม่เจ็บอะพี่อ้อมไม่เจ็บจริงๆพี่แหน่พี่แหน่คิดสภาพนะฉีด
เหรอ
fat ร้อยไหมโบท็อกตอนทำเป็นไงคะ
โอ้
โอ้ โอ้อย่างเงี้ย
แล้วก็ตกใจจาก
นึกว่าผีเข้า
จริงๆแล้วก็ฟรีครับน้องก็เลยมา
ลองฟรีหรือเปล่าคะ
พอมาติดใจเดี๋ยวเงินเพิ่ม
ไม่จะบอกว่าหลังจากทำเสร็จนะหน้าเป็นยุงเลยนะป้าเป็นอย่างนี้
จริงๆ อย่าทำแค่หน้า Slimming Package ซื้อเลยค่ะ เดือนนี้ตลอดเลยเราแจกแคมเปญพิเศษ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย
หมื่นเก้าเลยเหรอ
อ่ะสำหรับสับปากนะคะ ถ้ามาเนี่ยให้เลยค่ะ แพ็กเกจ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย แถมฟรีอีกหนึ่งแพ็กเกจเฉพาะลูกค้าที่มาจากสับปากหวานเจี๊ยบเท่านั้นเรามี
โอ้ ตายแล้วมีอีก
anniversary ฉลองครบรอบ สิบ ปี
โอ้ยต Slim Concept มีสิบปีแล้วเหรอพี่
สิบปีแล้วค่ะ พี่ไปนะขอบคุณนะคะ
ได้เลย bye bye พี่อ้อมขอบคุณมาก
ขอบพระคุณค่ะ
ดูแลด้วยดูแลด้วย
ได้เลย
นี่ครับเป็นไงบ้าง รู้สึกเลยว่ารู้สึกว่าทุกอย่างตอนนี้มันกองมาอยู่ตรงเนี้ยตั้งแต่ตรงเนี้ยขึ้นมาหมดเลยนี่แค่ครั้งเดียวนะคุณผู้ชมคิดสภาพว่าถ้าหวานทำต่อกันสามสิบครั้ง เจอกันค่ะฟาดปิงปิง อ้าว พี่ก้องปิยะคุณแม่อามาแบลเกาหลีจะไม่ได้เลยตกใจไปหมด
เมาเนาะ
เอาวันนี้คุณแม่มาทำอะไรเอ่ย
วันนี้นี่ค่ะ จัดงานอีเวนต์ให้กับ Slim Concept มีเจมาตอนบ่ายสามโมงเดี๋ยวจะมีมาละ
อ๋อ
ใกล้ละ
อ๋อ
จะรอเจอเขาเนี่ย
อยากเจออีอ่ามากกว่าไม่เจออ่านานมาก
อ่า น้องอาก็ยังเหมือนเดิม
แล้วคุณแม่ล่ะ
โสด
โสดแต่ไม่สนิท
โสดแต่ไม่ เอ้ย
<laughs> ไปเถอะกลับบ้านดีกว่าเสร็จแล้วแม่สวยแล้ว
อ่ะกลับบ้านใช่ไหมไม่รอเจอเจมานะ
ไม่เป็นไรเกรงใจน้องเขาแม่อืม
โอเค โอเค งั้นโชคดี
ไปค่ะคุณผู้ชมวันนี้เราก็สรุปล้มเหลวหมดภารกิจเสื้อผ้าอะไรก็ไม่ต้องซื้อมาทำหน้าฟรีไปก่อนไปกลับบ้านแล้ว คุณผู้ชมน้องเจมมาอยู่ตรงนั้น อ้าวไปเร็ว ตายแล้วไม่ใช่จังเลยอ้าวอีอา ตายแล้วผู้จัดการพันล้านแสนล้านทั้งณเดชน์ทั้งน้องเจมมาดูสิ
แล้วทำไมถึงผอมตอบสิ
ก็ซวกมาไงหมอทำให้อุ้ยอีดอกอะไรกันเดี๋ยวกูเลยเดี๋ยวรายการกูโดนบล็อก
ไหนไหนดูซิ เจมส์พี่หวาน
อ้าวสวัสดีน้องเป็นไงบ้างไม่เจอกันนานเลย วันนี้แล้วแล้วทำไมน้องอยู่คนเดียวอ่ะ
รอรอขึ้นรถเมล์อยู่ครับผม
เมื่อกี้พี่ก้องบอกว่าให้มารอเจอน้องพี่บอกไม่เป็นไรเกรงใจน้องอยากเจออีอาตายแล้วเป็นไงบ้างไม่เจอกันนานเลย
สบายดีครับพี่แล้วครับ
คุณผู้ชมจะบอกว่าหวานเห็นน้องอะตั้งแต่ตอนน้องตัวเล็กมากเลยจนตอนนี้น้องบึกบึนหล่อเหลาเอาการมากสมัยนั้นจำได้มาที่น้ำท่วมอะ
ครับผม ตอนนั้นอายุสิบหก
ไม่แล้วแล้วน้องดูแลตัวเองไงทำไมร่างกายมันถึงดีแบบ
ผมว่าสิ่งหนึ่งที่จะทำให้เราใช้ชีวิตต่อไปได้ทุกวันทุกวันคือร่างกายของเรา ถ้าเกิดร่างกายเราไม่แข็งแรงถ้าเราไม่แข็งแรงสุขภาพไม่ดีเนี่ยมันเราจะไม่สามารถทำงานหรือ่เรียนได้
ใช ถ่ายละครก็ไม่ดีเนาะอ๋อ
ใช่เพราะฉะนั้นผมเลยให้คะแนนในการแบบดูแลตัวเองค่อนข้างสูงแล้วก็เป็นคนที่ชอบออกกำลังกายชอบเล่นกีฬา
โชคดี
ชอบเล่นกีฬาทุกแบบแล้วก็รู้สึกว่าพอถึงจุดเนี้ยยี่สิบห้าแล้วต้องเริ่มดูแลตัวเองให้มากกว่าแค่การออกกำลังกาย
ตายแล้วน้องบอกว่าจุดนี้น้องต้องดูแลตัวเองอายุยี่สิบห้าแต่กูกูจะเข้าโรงอยู่แล้วยังไม่ดูแลเลย
ไม่เพราะว่าผม ผมเล่นละครบู๊ผมเล่นแต่ผมผมบางทีเจ็บตัวเจ็บขาเจ็บหลังเยอะแต่คนอื่นไม่ค่อยรู้อะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยต้องหาวิธีดูแลตัวเองที่มันนอกเหนือจากการออกกำลังกายที่ที่เราทำอยู่แล้วยิ่งมาร่วมกับ
อ๋อ อ๋อ ใช่ อืม
Slim Concept อะครับ
อ่าฮะ
คือเขาสามารถดูแลเราได้ ตั้งแต่หัว ยันทั้งตัวเลยครับผม
ไม่เมื่อกี้ไปทำมาเครื่องอันใหม่หน้าดีมากรู้สึกดีมาก
รู้สึกดีไหมครับหลายๆคนก็ไปทำมาก็รู้สึกดีเหมือนกัน
ไม่แล้วที่สำคัญโปสเตอร์น้องหล่อมาก
ขอบคุณครับ
<laughs> เป็นลมเห็นโปสเตอร์ที่เขาขยายใหญ่ติดตามมาหล่อมาก
ตกใจเหมือนกันครับไม่คิดว่าใส่ชุดส้มแล้วจะดูแบบโอเค
หล่อมากแบบช็อตที่ใส่เสื้อเชิ้ตตัวเดียวแบบเปิดอกโอ๊ยตายแล้วชะนีฟินกันไปหมดโอเคไม่กวนแล้วทีมงานมาเรียกนะโอเคเจอกัน
ครับผม ทีมงานมาเรียกแล้วเหรอครับสวัสดีครับดูแลตัวเองครับพี่
ใช่เจอกันนะน้องขอบคุณมากเจริญเจริญสวัสดีครับ
ครับ
คุณเจมาได้มาพร้อมกับ Revolution ใหม่ของเราเป็นแอปพลิเคชัน
ครับครับ
ไม่ว่าคุณจะมีวงเงินอยู่เท่าไหร่ในนั้นคุณสามารถกดเข้าไปคลิกดูได้ตลอดเวลา
ครับ ทำให้การดูแลตัวเองง่ายขึ้น มันสะดวกมากเลยนะครับ เดินเข้ามาปุ๊บทรีทเมนต์เสร็จก็ออกไปเลยครับ
เนาะ ถูกต้อง
เราไม่ต้องมาจ่ายตังค์
ถูกต้อง
deduct ไปเลย คุณจะได้อัปเดตข่าวสารล่าสุดของซินคอนเซ็ปต์ตลอดเวลา มีอีเวนท์ที่ไหน มีโปรโมชั่นอะไรบ้าง และที่สำคัญนะครับ ตัวคุณเป็นอย่างไรบ้าง
ใครที่ซื้อแพ็ควันนี้นะฮะคุณเจมส์มาพาเข้าห้องเองเลยค่ะ
อยู่เลยครับ
ตอนนั้นน้ำท่วมคุณผู้ชมแล้วพี่เอเนี่ยเขาก็ให้เด็กๆในบ้านไปทำบุญแล้วเนี่ยตอนนั้นยังไม่เข้าวงการ
น้ำท่วม อย่าง
แบกของหนักหน่วงมากบ้านพี่เอแบบกวาดทุกอย่างเลยแบบเป็นเด็กน่ารักมากผลบุญครั้งนั้นค่ะส่งให้น้องเป็นไงคะ
ครับครับ
เจริญรุ่งเรืองเป็นพระเอกอันดับหนึ่งของประเทศไทยเลย
จริงๆก็ต้องขอบคุณทุกคนที่บ้านพี่เอที่ช่วยสอนเรามาไม่ว่าจะเป็นพี่เอพี่หวานเจี๊ยบพี่อาทุกคนช่วยช่วยกัน
โดยเฉพาะพี่เอ ไม่ที่สำคัญต้องขอบคุณพี่เอสุดๆเพราะพี่เอเป็นคนไปเจอน้องมาถูกไหม
ใช่พี่เอเป็นคนไปเจอเราแล้วก็พาเรามาแล้วก็ทำให้เราเหมือน มีความฝันมีเป้าหมายในชีวิตที่จะทำอะไรที่มัน่
ใช
ที่มันมากกว่าเป็นแค่ เรียนอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งผมก็รู้สึกดีใจที่พี่เอให้โอกาสมากขอบคุณพี่เอครับ
ใช่ไหม ไม่แล้วแล้วยี่อาก็ดูแลน้องให้อย่างดีเลยถูกมา
<laughs> พี่ ดีครับดี
ใช่
สับปากหวานเจี๊ยบ